โอ้ โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผม Lungputt วันนี้เราอยู่กันในช่วงของ Gaming กับ Lungputt อี พี ที่เก้าแล้วครับผม อี พี มาโคตรไกลครับผมเก้าแล้วนะฮะ วันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาเล่นอาเซียไฟกอสหรือดันเร็วให้ดูนะครับผม โอเคหลายคนจะสงสัยว่า เอ้า ได้ไงอ่ะ มีแต่เกมพวกนี้ไม่ใช่หรอ คือว่าเมื่อวันที่ผ่านมาเนี่ยมีคนคอมเมนต์ในเออช่องผมนะครับผมในคลิปที่ผมเล่น Dance Rail ไปนะครับผม มีคนมาคอมเมนต์บอกว่า เอออยากให้ผมเล่นเกมเกมนึง ซึ่งผมก็ ไปศึกษามาแล้วผมว่าเกมมันเป็นยังไงเนาะ ก็เห็นว่าน่าสนใจดีก็เลยจะเล่นให้ดูนะครับผม ซึ่งเกมนั้นนะผมก็คือเกม Orzmic อ่านถูกปะวะ อืม น่าจะใช่ครับผมผมอ่านมันว่า Orzmic นะฮะ ไม่รู้ว่า เออมันอ่านว่าอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ แต่ผมชอบอ่านว่า Orzmic เกมนี้ผมก็ไม่รู้ข้อมูลอะไรเยอะครับผมเพิ่งโหลดมาสดๆเลยแต่ไปศึกษามารู้สึกว่ามันเหมือนกับเกมไฟกรอสนะครับผม มันคล้ายๆกับเกมไฟกรอสเวอร์ชันที่น่าจะดูดีกว่านิดนึง นะครับ โอเค คุณผู้ชมพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วนะสาม สอง หนึ่ง it's show time What is this? Oh โอเคนะครับคุณผู้ชม อันนี้เหมือนว่าจะเป็นตัวเกมนะครับผม Orzmic ซึ่ง เออมันเป็นตั้งค่าก่อนนะครับ แล้วก็ เขาจะมีให้เลือกนู่นเลือกนี่นะครับผม เอ่อ ตรงนี้เป็นเหมือน player name ก็คือน่าจะให้ตั้งชื่อนะครับผมก็ สักครู่ครับผม ผมขออนุญาตเบาเสียงเกมก่อน เอาชื่อนี้ละกันนะครับผม Lungputt โอเค ตั้งแล้วนะครับ มีตรงนี้เป็นภาษาเนาะ มี reset setting มีนู่นมีนี่มีนั่นเยอะแยะครับผม เดี๋ยว กดย้อนกลับตรงนี้ ใช่ปะ โอ้ย มาอะไรวะเนี่ย อ๋อ เป็น tutorial นะครับผมสอนเล่นนะ ขยับกล้องผมก่อน กล้องมันเอียง อ๋อ นี่คือโน้ตกดปกติถูกไหม พอมันมาติดข้างบนก็กดนะฮะ อ๋อ อันนี้ก็น่าจะเหมือนไฟกอนนะที่เป็นโน้ตลากแบบนี้เนาะ โอเค ผมชอบเอฟเฟกต์เกมนี้นะ เอฟเฟกต์มันสวยดีนะฮะ ชึบ โอเค อ๋อ ก็คือพอมันตกมา double tap ก็คือกดพร้อมกันสองอันนั่นแหละนะฮะ โอเค มันจะเป็นโน้ตแบบตกพร้อมกันสองอัน จึง ผมขออนุญาตเบาเสียงก่อนนะคุณผู้ชมไม่ใช่อะไร อันนี้คือถ้าคุณผู้ชมไม่ค่อยได้ยินเสียงเกมไม่ใช่อะไรนะครับผมเบาเสียงไว้ มัน ดังนะผม อันนี้เป็นโน้ตลากเหรอ โน้ตกดค้างนะครับผม hold note โอเคนะครับ อ๋อ ก็ลากไปให้มันสุดแค่นั้นน่ะเหรอ นี่ โอเค อันนี้คือเล่นสดๆเลยนะคุณผู้ชมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ อุ้ยกดได้ฟ้าด้วย อ๋อ ก็เหมือน Good Great Perfect ของไฟกรอสอะนะครับ อ๋อ แล้ววงกลมก็ขยับได้นะ เหมือน Judgment Line ในนี่เลย บางทีก็จะมีเส้นมาเหรอ พอมีเส้นมาอย่างนี้นึกถึงไฟกรอสเลยคุณผู้ชม เท่าที่ผมเข้าใจนะ คือถ้าเกิดว่าเส้นมัน ถ้าเกิดว่าสักพักนึงเล่นไปบางทีวงกลมมันก็หายได้นะครับ โอเค พอเข้าใจอยู่นะครับ การเล่น ข้างบนนี่ก็น่าจะเป็นแถบบอกเออ progress ของเพลงนะครับ อ๋อโอเค มี partner ด้วยเหรอ ไม่ใช่ มันคือโมเดล แต่ผมติดเรียกว่า partner เอาตัวนี้ก่อนก็ได้ ผมไม่รู้จัก เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นก่อน อันนี้คืออะไรเรตติ้งก็คือน่าจะเป็น ค่าอะไรสักอย่าง ตรงนี้ อ๋อ เป็นเพลงนะครับ เป็นเพลงให้เราซื้อได้ แล้วก็ตรงนี้เป็น character ให้ซื้อ โอเค ผมจะค่อยๆศึกษาไปทีละส่วนนะครับ อันนี้ setting โอเค กด start มันจะมีเพลง อ๋อ เหมือนไฟกอสเลยนี่ ไม่เหมือนนะ มันใช่เลยแหละผมว่า เอ้ย ไม่กดโดนอะไรเมื่อกี้ เพลงมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยเหรอ อืม มีเพลงนู้นเพลงนี้เพลงนั้นเต็มไปหมด อันนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่า single song อันนี้เป็นเอ่อเนื้อเรื่องนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นเนื้อเรื่องของเกม เกมเหมือนมีเนื้อเรื่องด้วย อันนี้ต้องปลดล็อกก่อนนะครับ โอเค อันนี้เป็น chapter X อืม อ้าวแล้วมันย้อนมาตรงนี้เหรอ โอเค chapter X เหมือนว่าจะเป็นเพลงต่างๆนะครับผม ที่เป็นเพลงพิเศษให้เล่นฟรีๆ แต่บางอันก็ต้องปลดล็อกนะผม เพลงอะไรว่าชื่อ Rip <laughs> อาร์ ไอ พี กันเลยทีเดียวนะครับ Rest in Peace Rip นี่หมายถึงมือกูหรือเปล่า โอเค คราวนี้ผมว่าผมลองเล่นเพลงนี้ดูนะผม มีขั้นเหมือนมีขั้นด้วย นี่ easy normal แล้วก็ hard นะครับ อันนี้ speed change ก็คือน่าจะเปลี่ยนความเร็วได้ เดี๋ยวผมเอ่อ อยากลองครับผม อยากลองเล่นมือเดียวดู แต่เล่นสองมือดูก่อนนะครับ โอเคนี่ อาจจะเล่นกากๆหน่อยนะคุณผู้ชมเพิ่งเล่น ช้านะครับโน้ตช้า ช้าดีนะ สำหรับผมว่า ถ้าเร็วกว่านี้ผม ถ้าเร็วกว่านี้นิดนึงน่าจะได้ผมแต่ถ้าเร็วเกินไปผมไม่ได้ อันนี้เหมือนว่ามันถ้าเป็นเพลงง่ายๆนะผมว่ามันเหมือนแบบ เหมือนผมจะต้องกดเบาๆนะเพราะว่าถ้าผมกดเร็วเกินไปถ้าผมกดแบบแรงออกแรงเหมือนเหมือนเล่นพวกเกมไฟกอสพวกแดนเร็วอะไรพวกนี้ผมว่ามันจะดูแบบ อาจจะกดได้ เออฟรีไฟเยอะนะครับ พูดอะไรของผมว่า มาดูคะแนนกันนะครับได้เก้าแสนกว่าสกอร์ อันนี้น่าจะได้คะแนนเยอะอยู่ก็ต้องเยอะเดี๋ยวว่ามันเพลงหนึ่งนี่หว่า อ๋อการกดจะมี stable น่าจะเป็น perfect นะครับ dis disrupt disrupted ก็คือน่าจะเป็นการกดแบบว่า เออ กลางๆ ส่วนอันนี้ error ก็น่าจะเป็น miss นะครับผมอันนี้เป็นปุ่มเริ่มใหม่เหรอแล้วก็อันนี้น่าจะกด leave อ๋อก็คือกลับอืมโอเคโอเคเลยนะครับผม แต่คราวนี้ผมอยากรู้ว่าถ้าผมปรับ speed เนี่ยมันสูงสุดเท่าไหร่ สูงสุด หนึ่งจุดห้า นะครับผม ลองเพลงเดิมนั่นแหละแต่เป็น หนึ่งจุดสอง แล้วผมจะเล่นมือเดียวดูนะครับผมรอบนี้ เอาจริงนะถ้าเป็นเพลงเนี่ยมันง่ายๆคุณผู้ชมผมว่าผมใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางเล่นอย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องเอานิ้วโป้งขึ้นมาก็ได้นะ ไม่รู้ผมจะได้คะแนนดีกว่าเมื่อกี้หรือเปล่าหรือมันจะแย่กว่าเดิมผมก็ไม่รู้นะครับ ผมว่าน้อยกว่าเดิมว่ะ ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย โอเค เล่นคร่าวๆประมาณนี้พอนะครับคลิปนี้มาเล่นโชว์ซะหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะมีมาปนในคลิปผมอีกนะครับผมโอเค that's good โดยรวมของตัวเกมเนี่ยผมถือว่าผมถูกใจอยู่นะครับผม เป็นอีกเกมที่สนุกดีแต่ว่าถ้าเกิดผมจะเล่นมือเดียวผมว่าผมน่าจะต้องซ้อมมาก่อนเพราะว่าโน้ตโคตรช้าเลยนะครับผมก็ต้องช้าแล้วเดี๋ยววะมันเพลงเริ่มต้นน่ะนะครับประมาณนี้ครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามหรือกดกระดิ่งกุ้งกิ้งเกียงกล่องแก้วเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสุดท้ายไม่ว่ามาจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ see you next game สวัสดีครับ
And on and on we'll go.